กิจกรรมสร้างสรรค์หน่วยที่ ยี่สิบสาม รูปทรงและผิวสัมผัส เรื่องที่หนึ่ง ทรงกลม สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับคุณครูแก้วนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ เด็กๆ เราเรียนกันในหน่วยที่ ยี่สิบสาม นะคะ เรื่องรูปทรงและผิวสัมผัส และในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องทรงกลม และในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ เรามีใบงานทั้งหมด สอง แผ่น ก็คือในเล่ม เสริมทักษะหน้าที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ หน้านี้เลย และในใบงานเล่มสร้างสรรค์นะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบหก นะคะ เด็กๆ หน้านี้เลย เดี๋ยวเราดูในใบงานเล่มสร้างเอ่อเล่มเสริมทักษะ เล่มเสริมทักษะจะเป็นหน้านี้นะคะ ในใบงานเล่มเสริมทักษะหน้านี้นะคะ เด็กๆเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนอักษร V W และ Y ตามรอยปะ แล้วลากเส้น ภาพตามรอยปะ และระบายสีลูกโป่งให้สวยงาม ในหน้านี้นะคะ เขาให้เราเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือตัว V W และตัว Y จากนั้นลากเส้นตามรอยปะเป็นลูกโป่งและระบายสีให้สวยงาม เด็กๆคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเขียนพยัญชนะตัว V นะคะ พยัญชนะตัว V คือแบบนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆเอาดินสอจุด เฉียงลง เส้นที่หนึ่ง ยกดินสอขึ้น ลากจากด้านบนลงล่างนะคะ เฉียงเป็นตัว V อ่ะ เด็กๆดูในภาพสิคะ ตัว V คือตัวไหนคะ ตัวที่มีเหมือนกรวยไอศครีมเลย อ่า อันนี้นั่นเอง เริ่มจากด้านบนนะคะ เฉียงลง ยกดินสอขึ้น ลากลง แบบนี้นะคะคือตัว V อ่า ต่อไปเด็กๆดูสิคะว่าตัว V อยู่ตรงไหนอีกคะ อ่า ตรงนี้นั่นเอง เด็กๆลากลง ยกดินสอขึ้น ลากลง แบบนี้นะคะเรียกว่า weave weave อ่า เมื่อเราเขียนตัว V เสร็จแล้วต่อไปเด็กๆ ตัว W คือแบบนี้นะคะ ลากเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองลงเหมือนตัว V เลย แต่ตัว W จะลากลง อีกหนึ่งรอบและลากลงเป็นตัว V เหมือนตัว V สองตัวเลยเหมือนกรวยไอศครีมสองอันเลยตัวนี้นะคะเรียกว่าตัว W อ่ะเด็กๆดูสิคะว่าตัว W อยู่ตรงไหนคะ อ่าตรงนี้นั่นเองเราก็เขียนเลยลากลง ลากลง บนลงล่างนะคะและบนลงล่างเป็นตัว W ต่อไป W ตัวต่อไปก็คืออันนี้นั่นเอง เด็กๆเขียนเลยค่ะบนลงล่าง บนลงล่าง บนลงล่างและบนลงล่างนั่นเอง ต่อไปคือตัว Y เด็กๆคะตัว Y เขียนแบบนี้นะคะเด็กๆเฉียงลงเหมือนตัว V แต่จะสั้นกว่านะคะ และเฉียงลงเหมือนตัว V ตัวเล็กๆเลยแต่เขามีหางแบบนี้เรียกว่าตัว Y Y Y อ่าเด็กๆคะ ตัว Y มีอยู่สองตัวเราก็เขียนเลยบนลงล่าง บนลงล่างแล้วทำหาง ต่อไป บนลงล่างบนลงล่างแล้วทำหาง อ่าเด็กๆคะเมื่อเด็กๆเขียนตัวพยัญชนะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษเสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเขียนวงกลมเป็นลูกโป่งกันนะคะเด็กๆเริ่มจากตรง ข้างล่างนี้เลย ค่อยๆลากให้ดินสอกินจุดหมดเลยนะคะ อ่า เป็นลูก เป็นวงกลมแล้วเขามีหางตรงนี้อ่า จะได้ลูกโป่ง เด็กๆคะเด็กๆเขียน ตามรอยเส้นปะลูกโป่งให้หมดเลยอ่าเด็กๆเขียนไปพร้อมๆกันกับคุณครูแก้วเลยนะคะ เด็กๆคะเมื่อเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาระบายสีกัน ลูกโป่งของเด็กๆนะคะ เด็กๆสามารถใช้สีอะไรก็ได้นะคะ อ่าครูแก้วก็จะระบายลูกโป่งเป็นสีชมพู เด็กๆสามารถใช้สีเดียวกันหรือว่าคนละสีก็ได้นะคะ ลูกโป่งของเด็กๆจะได้มีหลายๆสี อ่าเด็กๆระบายให้ทั่วลูกโป่งเลยนะคะ อ่ะสีต่อไป ครูแก้วก็เป็นสีแดงเด็กๆสามารถใช้สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะหรือใช้ทั้งสองสีแบบคุณครูแก้วก็ได้นะคะ เวลาระบายเด็กพยายามอย่าให้ออกนอก วงกลมนะคะอ่า ลูกโป่งของคุณครูแก้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปทำในใบงานต่อไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆหลังจากที่เด็กทำใบงานในเล่มเสริมทักษะกันเสร็จแล้วนะคะต่อไปจะเป็นใบงานในเล่มสร้างสรรค์หน้าที่เจ็ดสิบหกนะคะเด็กๆหน้านี้ ในหน้านี้นะคะเด็กๆเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนพยัญชนะไทยตามรอยปะ เรียงลำดับตามพยัญชนะกอไก่ถึงคอละคังให้สวยงามแล้วตัดปะติดภาพลงในช่องลูกบอล ตามตำแหน่งของพยัญชนะอ่าเด็กๆคะถ้าเด็กๆเข้าใจคำสั่งแล้วนะคะเขาให้เราเขียนพยัญชนะและตัดรูปภาพด้านล่างนะคะที่เป็นรูปภาพของพยัญชนะมาติดลงในช่องวงกลมที่เป็นรูปบอลนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆในหน้านี้นะคะเดี๋ยวเราจะเขียนตามรอยเส้นปะของพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะตัวแรกคือตัวอะไรคะ อ่ากอไก่ กอไก่กอ เราก็จะเริ่มจากด้านล่างนะคะ ลากขึ้น ทำปาก หลังคา แล้วลากลงเป็นตัวกอไก่กอ ต่อไป คือตัว ขอไข่ขอเราก็จะม้วนหัวเล็กๆก่อน ขึ้นทำหลังคา แล้วลากลง ถอยหลังแล้วลากขึ้นเป็นตัวขอไข่ ขอไข่ขอ ต่อไป ตัวอะไรคะ ขอขวดขอนั่นเอง อ่า ขอขวดขอจะเขียนคล้ายๆกับขอไข่แต่เขาจะหัวแตกนะคะเด็กๆขอขวดขอ ต่อไปเป็นรูปภาพวงกลมให้เด็กๆเอารูปภาพขอขวดนะคะมาติดนะแต่เรายังไม่ติดนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราเขียนเส้นปะกันให้เสร็จก่อนนะคะ ต่อไปคือคอควายคอ เด็กจุดแล้วม้วนหัว ลง ขึ้น ทำหลังคา คอควายคอ ต่อไปคอคนคอเด็กๆม้วนหัว ลง ขึ้น แล้ว ทำอะไรคะ ทำหัวแตกแล้วลากลงเป็น คอคนคอ ต่อไปตัวสุดท้ายคือตัวขอระฆังคอนั่นเองเด็กๆม้วนหัว ขึ้นทำหัวแตก ลง แล้วม้วนหัว เป็นคอระฆังนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตัดตรงด้านล่างตรงนี้กันนะคะเด็กๆอ่ะครูแก้วก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆคะเมื่อเราตัดเสร็จเดี๋ยวเราจะมาตัดรูปภาพวงกลมนะคะ เด็กๆพยายามตัดให้ตรง ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะแต่ถ้าเด็กๆสามารถตัดเองได้เด็กๆก็ตัดเองเลยอ่าตัดรูปที่หนึ่งมาวางไว้ก่อน และตัดรูปต่อไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆตัดจนหมดเลย เด็กๆคะเมื่อเราตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพของเรากันนะคะเด็กๆเตรียมกาวกาวนะคะ อ่า อย่าลืมนะคะเราใช้นิ้วอะไรทากาวคะ นิ้วก้อยนั่นเอง อ่าภาพแรกนะคะเป็นภาพ ตัวพยัญชนะกอไก่ เราในรูปภาพวงกลมเราก็ต้องติดภาพของอะไรคะ อ่าภาพของไก่นั่นเองเราจะทากาวไปที่ด้านหลัง รูปภาพนะคะ หรือเด็กสามารถทากาวในวงกลมนี้ก็ได้นะคะทำได้สองวิธีนะ อ่ะเมื่อเราติดแล้วเราก็เอารูปภาพไก่ไปติดลงในช่องแบบนี้เลย ต่อไปกอไก่ ต่อไปคือ ขอไข่ อ่าเด็กๆดูภาพสิคะ ภาพไหนเป็นภาพขอไข่ อ่าเราก็ ทากาว แล้วนำภาพขอไข่ไปติด กอไก่ ขอไข่ ต่อไปคือ ขอขวดนั่นเอง เราก็ ติดรูปภาพ ขอขวด รูปภาพขวดนะคะ ลงไปในช่องวงกลมเลย กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควายอ่ะเราก็นำรูปภาพคอควายมาติดนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย ต่อไปคือ คออะไรคะ คอคนอ่าเด็กๆคอคน แล้วก็ทากาวแล้วนำภาพคอคนมาติดในวงกลม กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ต่อไปคือ คอระฆังนั่นเอง เราก็ติดลงไปเลยค่ะเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การบ้านศิลปะของเราในวันนี้นะคะ